ภาพหลุดเป็นเหตุกอล์ฟถูกยกเจ้าพ่อปาร์ตี้ ลือหึงกอล์ฟบุกกองถ่ายออกโรงปกป้องขวัญ กอล์ฟเปิดตัวดิวสาวคนสนิทไม่แคร์อดีต แม่กอล์ฟเปิดใจทั้งน้ำตาลูกชายสุดที่รักไม่กลับบ้าน นี่คือภาพข่าวหลายๆหน้าที่ทำให้ใครๆได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้ ภาพและเนื้อหาที่ใครๆเข้าใจว่านี่คือตัวตนที่แท้จริงของกอล์ฟ พิชญะ
ในหน้าข่าวที่เขามองเขาจะมองว่าก๊อฟเป็นไงใช่ป่ะก๊อฟก็ว่าเขาก็มองตามที่คนเขียนนะไม่ได้โทษคนอ่านว่าเขาผิดที่เขาตัดสินเราแบบนั้นแต่ว่า ถ้าได้มารู้จักเราจริงๆหรือถ้าเป็นเพื่อนเราอ่ะก็จะรู้ว่าเราไม่ได้เป็นอย่างบางอย่างที่เขาเขียนอะไรแบบนั้นที่ไม่ดีอ่ะ
การถูกมองด้วยภาพมายาบนหน้าหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ทุกคนสนใจในความเป็นกอล์ฟ พิชญะ อึ้งภาพหลุดกอล์ฟปาร์ตี้หราเมินเช้า
พอดีแบบภาพที่ถ่ายออกมามันหลุดไปพี่เคยเห็นแหวนในนี้ป่ะแหวนที่ไปคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดอะมีแหวนที่แบบมีไฟอะแล้วพี่เข้าใจว่ากล้องอะเวลาถ่ายอะแล้วถ่ายแล้วเขย่าอย่างเงี้ยไฟมันจะวาดอย่างเงี้ย ก็เอาไปพูดกันต่างๆนานาว่าเป็นบุหรี่เป็นควันบุหรี่อะไรเงี้ยก็แบบ คิดไงอะไรเงี้ยคิดอะไรถึงแบบไปเขียนอย่างนั้นได้แล้วคนที่แบบดูบางคนก็คิดอะไรที่เชื่ออย่างนั้น
ภาพหลุดเป็นเหตุกอล์ฟถูกยกเจ้าพ่อปาร์ตี้
เจ้าพ่อปาร์ตี้อย่างเงี้ยถ้าใช้คำว่าเจ้าพ่อมันคือแบบโอ้โหทุกศุกร์ทุกพฤหัสแม้กระทั่งวันจันทร์ยังไปอย่างเงี้ยบางครั้งก๊อฟขับผ่านก๊อฟแบบยังมองแบบว่าเออวันจันทร์เขาก็มากันเนาะอะไรเงี้ยคือก๊อฟอะเป็นคนไม่ชอบที่แบบ พลุกพล่านหรือแบบคนแบบ เสียงดังๆอะไรเงี้ยคือก๊อฟไม่ค่อยไปอยู่แล้วคือ เดือนนึงไปครั้งหรือ2ครั้งหรือแทบจะไม่ไปเลยด้วยซ้ำด้วยความที่ภาพอาจจะแบบหลุดไปอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นพอภาพเดียวมันก็กลายเป็นเขาเขียนต่อได้ว่าเราเป็นเจ้าพ่อปาร์ตี้ซึ่งแบบก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยก็แต่ก็ช่างมันเถอะ
ซึ่งแน่นอนว่านอกจากข่าวเหล่านี้ เรื่องราวส่วนตัวของเขา โดยเฉพาะเรื่องราวความรัก มันก็คือเนื้อหาที่ทุกคนสนใจไม่แพ้กัน ฮือฮาภาพหลุดกอล์ฟเชียร์ว่อนเน็ต
มันนานมากแล้วครับคือเป็นภาพถ่าย ที่แบบถ่ายกันเองเล่นๆอ่ะขำๆด้วยซ้ำไปตกใจนะว่าทำไมแบบมันขนาดนั้นเลยเหรอแบบต้องเป็นแบบ แค่ภาพถ่ายแบบยังไม่ได้จูบยังไม่ได้อะไรหรือแบบนัวเนียเป็นภาพที่นัวเนียแบบนั้นมันไม่ใช่อะแต่แบบเป็นภาพแค่ถ่ายแบบ คู่กันแค่นั้นนะในบางมุมของคนอื่นที่เขามองมา อาจจะแบบถูกนำไปใช้ในทางที่แบบ ที่เป็น ไม่ดีได้ต่อตัวเราอะไรเงี้ยก็ต้องคิดอะไรเงี้ย
ขวัญก๊อฟจนมุมมีพิรุธเขินอายโดนถ่ายภาพคู่เป็นหลักฐาน
ด้วยความที่เขาเป็นดาราด้วยครับ ดาราแล้วก็เป็น นางเอกด้วยครับก็เลยอาจจะแบบว่าถูกพูดถึงเยอะมากอะไรเงี้ยครับกดดันไหมอะช่วงนั้นก็ ก็พูดว่าเบื่อกับการเขาเรียกว่าตอบคำถามเรื่องแบบเรื่องเดิมๆอะไรเงี้ยคือเหมือนว่าต้องมีคำถามเรื่องคำถามนี้แต่เป็นเรื่องเนี้ยแทนที่แบบจะถามเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ลือหึงก๊อฟบุกกองถ่ายออกโรงปกป้องขวัญก๊อฟขึ้นแทนหนุ่มใจร้อนหลังยอมรับบุกกองถ่ายจริง
ตอนที่มีข่าวตอนนู้นนะอาจจะแบบมองว่าใจร้อนอะไรเงี้ยยอมรับนะว่าเป็นคนใจร้อนยอมรับ แล้วก็เวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรต่างๆคือเราคิดแล้วเราอยากให้แบบมันเกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยในบางครั้งเราอาจจะนำไปใช้ในทางที่ผิดก็คนเรามันไม่ได้เกิดมาถูกทุกอย่างบางครั้งเราอาจจะทำผิดบ้างอะไรเงี้ยแต่เรา ก็สามารถปรับปรุงได้แล้วก็แก้ไขตรงบางจุดได้อะไรเงี้ยก็คิดว่าคนเรามีชีวิตที่ ทุกๆคนแต่ละคนมัน ไม่มีใคร perfect แต่ว่าถามว่าณตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าก๊อฟ ใจเย็นลงค่อนข้างเยอะเลยครับคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ทำให้ตัวเองดีขึ้นทำให้ตัวเองเติบโตขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวเองใจเย็นลงอะไรเงี้ย
การถูกสนใจตั้งแต่ภาพแรกจนเดินทางมาถึงภาพท้ายๆข่าวเช้าถี่ก๊อฟถูกสั่งเลิกขวัญอ้างกระทบงาน
ถามว่ามีไหมมันก็มีแต่มันไม่ถึงกับทำให้เรา ต้องตามสังคมอ่ะ เพราะว่าถ้าเราเป็นอย่างนั้นตลอดมันก็เหมือนชีวิตเราต้องยึดหลักอยู่กับความคิดของสังคม
ก๊อฟรับห่างขวัญชมเปาะพลอยทั้งสวยนิสัยดี
เรื่องของพี่พลอยก็น่าจะเป็นเรื่องของ เขากับทางนู้นมากกว่าที่ไปเคลียร์กันยังไงแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็มาจากว่าเขาเป็นเกสของคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ก๊อฟเปิดตัวดิวสาวคนสนิทไม่แคร์อดีต
เรื่องความรักก็มันเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์ทุกคนที่มีความรักทำไม่ดีที่สุดอ่ะมันจะเป็นยังไงแล้วเราก็พยายามให้ประคองให้ดีที่สุด
เมาสนั่นก๊อฟรักลงกระเพาะไม่กลับบ้านนับเดือน
รักลงกระเพาะก็ ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าที่ไม่กลับบ้านอ่ะได้คุยกันแล้วว่าก๊อฟจะออกมาอยู่ข้างนอกแล้วก็ ก๊อฟมีทำเพลงอย่างที่คุยว่าก๊อฟต้องเป็นโปรดิวเซอร์ทำเพลงดูแลทุกอย่างของตัวเองเนี่ยก๊อฟต้อง take care เยอะมากไม่ว่าจะเป็น งานที่ต้องทำโรงเรียนการเดินทางที่จากบ้านก๊อฟมา ตรงเนี้ย มันค่อนข้างไกล ไกลมากแล้วคือบางครั้งก๊อฟเป็นคนหลับในก๊อฟก็เลยรู้สึกว่าก๊อฟต้องมาอยู่ข้างนอกแล้วดูแลตัวเองแบบว่าให้ได้อะเพราะว่าก๊อฟต้องไปแกรมมี่ไปที่เรียนแล้วมันใกล้กันหมดเลยทุกอย่างก็คือสรุปว่างั้น บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม้มาได้อ๋อไม้นั่งรถตู้ครับ
ติดตามอ่านข่าวที่ใครสนใจในหน้าหนึ่งอยู่ได้หลายหน้าในที่สุดก็ถึงเวลาของข่าวใหญ่ที่ใครยกให้เป็น Talk of the Town แม่กอล์ฟเปิดใจทั้งน้ำตาลูกชายสุดที่รักไม่กลับบ้าน กอล์ฟสวมกอดแม่ร่ำไห้แถลงข่าวขอโทษหนีออกจากบ้าน
คือตอนนั้นน่ะงงมากว่าทำไมแบบกลายเป็นแบบนี้ได้ทั้งที่แบบเฮ้ยแบบมันเหมือนแบบกล่องกล่องหนึ่งพื้นที่ของเราถูกเจาะเข้ามาถึงตรงกลางแล้วแบบกล่องแตกกระจายแบบหมดแล้วอ่ะเข้ามาบุกรุกกันเข้ามาหมดเลยแบบถามว่าเครียดไหมก็เครียดที่ต้องออกไปแถลงข่าวอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตอ่ะ ก็อยากบอกว่ามันเป็นความผิดของก๊อฟด้วยส่วนหนึ่งที่ก๊อฟไม่ได้สื่อสารกับทางคุณแม่อะไรเงี้ยครับอาจจะแบบคุณแม่อาจจะเสียใจหรือว่าน้อยใจอะไรเงี้ยเราก็รู้สถานะตรงนั้นเราก็ไม่กล้าแบบเหมือนไม่กล้าเปิดเข้าไปคุยไม่มีโอกาสคุยครับก็วันนี้ก็อยากจะบอกว่าก็ขอโทษเหมือนกันถ้าแบบ อะไรที่มันแบบทำให้รู้สึกไม่ดีทำให้เสียใจ เพราะก๊อฟเองก็ไม่ได้รู้สึกแบบดี ตลอดที่ผ่านมาครับ คือความสัมพันธ์กับครอบครัวก็เหมือนเดิมปกติ แล้วก็ได้มีโอกาสกลับบ้านไปทานข้าวไปอะไรเงี้ยคุยกันก็จบนะก็โอเคไม่มีอะไรคือเราก็คือปกติครอบครัวก็คือครอบครัวครับคือยังไง เรื่องที่ผ่านมาแล้วมันก็คือผ่านไป
นี่คงจะเป็นภาพล่าสุดของผู้ชายคนนี้ที่ใครๆสนใจในหน้าหนึ่งมรสุมข่าวลูกใหญ่ที่พัดเข้ามาหาเขาและกำลังจะผ่านพ้นออกไปด้วยกำลังใจจากทุกๆคน
เขาเรียกเวลาเราท้อเวลาตื่นขึ้นมาก็แบบ เรายังหายใจอ่ะเราก็เฮ้ยสู้ต่อไปสู้ต่อไปมันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไป กำลังใจหลายที่นะก็ จริงๆทั้งเพื่อนๆพี่ๆทีมงานเองแล้วก็ ทั้ง แฟนๆที่แบบคอยให้กำลังใจแบบโอ้ยวันนั้นแฟนๆมาให้กำลังใจแบบเยอะมากดีใจที่แบบ
ช่วงหน้าเราจะพาคุณไปพบกับตัวตนที่แท้จริงของผู้ชายคนนี้ที่หลายๆคนอาจไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นหรือแม้แต่เคยสัมผัส
นี่ฮะพี่เดี๋ยวผมจะใส่นี้เข้าไว้ครับ ว่ามันเข้ากันดีรองเท้าแตะสูง วันนี้ครับก็มาอยู่ที่SAE นะครับมหาลัยที่ก๊อฟเรียนอยู่ จะมี งานอดิเรกที่ทำไว้ เฮ้ยเราไม่มีร่มครับเราต้องลุยครับ คือตัวก๊อฟเองก๊อฟคิดว่า ก๊อฟอยากให้หน้ากล้องของก๊อฟอะที่คนเห็นนะกับหลังกล้องของก๊อฟคือคนคนเดียวกันก๊อฟไม่อยากมานั่งแบบมานั่งเฟกแบบว่าอ๋อครับผมแบบอะไรเงี้ยแบบมันไม่ใช่ก๊อฟอะ
สัมผัสตัวตนที่แท้จริงของผู้ชายคนนี้ได้ช่วงหน้า